มีหนี้แล้วไม่เร่งโปะเอาเงินไปลงทุนก่อนเป็นความคิดที่ดูเหมือนฉลาดแต่บางทีก็ไม่ใช่นะครับคงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าดอกเบี้ยบ้านนะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะรีบโปะไปทำไมเอาเงินไปลงทุนสิได้ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือมากกว่านั้นฟังเผินๆก็ดูเหมือนมีความฉลาดทางการเงินนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นการเปรียบเทียบการตัดสินใจที่ความเสี่ยงต่างกันนะ การโปะบ้านแทบไม่มีความเสี่ยงเลยโปะปุ๊บนะครับตัดต้นทันทีลดดอกเบี้ยในระยะยาวแล้วก็ทำให้เงินต้นหนี้หมดเร็วขึ้นแต่การลงทุนโดยเฉพาะถ้าหวัง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีความเสี่ยงมาเกี่ยวข้องส่วนใหญ่ต้องลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับหุ้นเวลาขาดทุนขาดทุนกันลบยี่สิบลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นรายตัวบางตัวขาดทุนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้น ก่อนจะตัดสินใจประเมินตัวเองดีๆครับว่าทักษะการลงทุนของเรานั้นอยู่ระดับไหนผลลัพธ์ในอดีตของเราเป็นยังไง มันไม่ใช่ทุกคนทำแล้วสำเร็จนะครับบางทีถ้าทำแล้วมันมีความเสี่ยงมากอะโปะบ้านไปเลยผลลัพธ์ยังแน่นอนสักกว่า คนที่ทำสำเร็จส่วนหนึ่งนะครับเขามีช่องทางการลงทุนที่เขาสามารถควบคุมความเสี่ยงได้เช่นเอาเงินที่จะโปะบ้านไปหมุนเวียนในธุรกิจซึ่งมัน stable แล้วใส่เงินเข้าไปมันรู้แน่นอนว่าได้ดอกผลคืนมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะครับสามารถชะลอการโปะแล้วเอาเงินไปลงทุนก่อนได้ แต่ถ้าเราไม่ได้มีทักษะตรงนั้นก็ต้องระวังนะครับมันไม่ใช่เทียบผลตอบแทนกันตรงๆมันต้องดูความเสี่ยงความไม่แน่นอนมาเทียบกันด้วย และถ้าใครมีคำถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้หรือถ้าต้องการคำแนะนำเรื่องนี้ต้องการคนมาวางแผนมาวิเคราะห์ให้เลยจะใช้บริการนักวางแผนการเงินทีมผมก็ได้นะครับผมมีนักแผนการเงินประมาณร้อยคนรอให้บริการอยู่และบริการฟรีด้วยนะครับศึกษาข้อมูลแล้วก็สมัครได้ในลิงก์ในโปรไฟล์ของผมนะครับ